เกรงใจพ่อนิดนึงนะลูก
พ่อ
น่าเบื่อทั้งนั้น
แนะนำด้วยแนะนำด้วย
ขอเดชะพระเจ้าพระองค์ท่าน องค์อนันตชัย อยู่ทางด้านซ้ายของเกล้ากระหม่อม คนนี้ให้นามว่า ระทมลูกสาวเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าละทม
หม่อมฉันระทม ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ
ม
สาเดชีพี่
เมียเด็กต้องมันตัวเช็ด
สาเดชพี่
ร่างกาย
สาเดชพี่ อะไรเพคะ
อะไรน้องหญิง
เป็นอะไรเพคะ
อยากจะฝึกร้องเพลง เห็นแล้วอยากจะร้องเพลงคู่
มาหึงอะไรกันตอนนี้
เด็กไม่ได้เลย
มึงอะสวยเกินไปหลบหน่อย
ท่านนะ
ความสวยบ่งบอกอยู่แล้วแม่
ลูกสาวสวยนี่
พระเจ้าค่ะสวยเหมือนพ่อไหมอะ
ไพวันตอนนี้
อะไรพระเจ้าค่ะ
ท่านนาพญาคชกิจนำลูกสาวมาขึ้นเฝ้า หันไปดูน้องหน่อยสิลูก
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ถ้าหากเสด็จแม่นี่อยากจะได้นางสนมก็รับให้ สิ้นเรื่องไปแล้วก็ไล่ๆกลับไปซะเถอะพระเจ้าค่ะ
หันไปดูสักนิดหนึ่งนะไพวัน
ดูสักนิดนะลูก
จะหันไปดูทำไมแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาหันไปดูสักนิดหนึ่งลูก
จะ
ถวายพระพรเพคะ
ไปกลับกลับกลับลูกกลับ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 
เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับไปไหนเล่า
ไม่กลับอ่านนั่ง
ช่างสวยแท้ งาม กันแท้แท้
พ่อเขาชมหนูสวย ไม่ใช่เหรอ
สวยจริงนะแม่ มิ่งมีด
กลับดีกว่าไหมไม่อยาก
สวยค่ะสวย
อย่าเพิ่งใจเย็นๆนะท่านนะ
แม่นางช่างสวยบาดจิต สวยจริงมิ่งมิตร คนนี้ เธอนี้ช่างสวย กันที่สุด หน้าสวมมงกุฎ ลานิง
สวยไหมลูก
พระองค์ท่านจ้อง มองหน้า
สวยจริงๆเลย
นี่เขา มองมังทำไม นี่ความรู้สึก ให้นึกสงสัย อยากรู้ จากใจ ครั้งนี้ เห็นท่าน เขามองจ้องจัง ให้นึกอยากฟัง ว่าจริง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
มาประทับก่อนลูกประทับก่อนใจเย็นๆนะลูก
อะไรอีกล่ะลูก
หน้าตายังไงก็คงจะขี้ริ้วขี้เหร่
ในเมื่อลูกสาวข้ากระหม่อมไม่สวยคงจะขี้เลเหมือนพ่อก้าวกระหม่อมจะได้ทูลลาพาลูกสาวกลับ
อ้าว
ถ้าเช่นนั้น อยากบวชเดี๋ยวไปบวชกันเลย
ไปบวชลูกไปบวช
เดี๋ยวก่อนสิพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไปแม่มึงไป อะไรล่ะลูกก็เลยจะบวชไงลูก
คือว่า ณเวลานี้เก้ากระหม่อมไม่อยากบวชแล้วพระเจ้าค่ะ
อ้าว
อ่ะ แม่มึงไงเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
ยังไงอีกล่ะลูกไพวัน บอกแม่ว่าจะบวช
ข้ากระหม่อมไม่อยากบวชพระเจ้าค่ะข้ากระหม่อมอยากจะเบียดพระเจ้าค่ะ
แม่มึงเอายังไงแล้วเนี่ย
นั่นสิเพคะ
หมายความว่ายังไงลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ คือว่า ลูกสาว ของ
เขาจะกิด
ทศกิจสุดหล่อคนนี้
เนี่ย วะ แมท
ดูสิ
หล่อมันเลยไหมพ่อ
เป็นข้าราชการทหารมาก็ตั้งนานดูไม่แก่เลยนะพระเจ้าค่ะเนาะ
ไม่แก่ไม่แก่
อีหนู นั่งก่อนนั่งก่อนชมเจ้าชมพ่อรอนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พ่อนี่ใครชมไม่ได้เลยนะเนี่ย
พ่อรู้ความในใจของลูก มองตาก็รู้ใจ พ่อก็เคยเป็นมาก่อนแสดงว่าเจ้าเนี่ย แอบหลงรักลูกของพญาโคจกิจอย่างนั้นใช่ไหม
ขอพระทัยเสด็จพ่อที่รู้ใจพระเจ้าค่ะ
ต้องการอยากจะได้เป็นคู่ครองเอาอย่างนี้แม่มึง
เพคะเสร็จพี่
เป็นผู้หญิงน่ะ ลองใช้วาจาในการสู่ขอสิ
ได้เพคะหม่อมใช้กับพญาโคจกิจ เดี๋ยวหม่อมฉันจะขอเอง
จัดการ
ถ้าพญาโคจกิจ
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
เอาเป็นว่าหญิงน่ะไม่อ้อมค้อมก็แล้วกันนะ
พระเจ้าค่ะ
หญิงอยากจะสู่ขอท่านพญาโคจกิจ
พระเจ้า
ให้มาแต่งงานกับหญิงพวงพกา อะไรไปคะ
ให้ไปขอลูกสาวเขาไม่ได้ให้ไปขอเขามาเป็นผัวแก
เสร็จพี่ก็พูดไม่จบ
น้องหญิงก็น้องหญิงนี่
ไอเราก็ดีใจ
ขอใหม่
ถ้าอย่างนั้นเสร็จพี่ขอเองเลยไหมคะ
อ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงองค์พญาโคจกิจ
พระเจ้าค่ะ
เราต้องการอยากจะสู่ขอลูกสาวของท่านให้เป็นคู่อภิเษกสมรสกับลูกของเราจะได้หรือเปล่า
ในเมื่อพระองค์กล้าขอ กล้าความก็กล้ายกให้พระเจ้า
จริงเหรอท่านนะ
ดีใจไหมลูก
เดี๋ยวพ่อเปรียบไอ้
อ้าวเฮ้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้ ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะทรงได้โปรด
เสียงอะไรไปคะเสร็จพี่
บัดเดี๋ยวนี้กองทัพของ สมิงพ่อมอนยกทัพประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
กองทัพ
ฮะ
กองทัพสมิงพ่อมอน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาไม่ได้ยังไงอุตส่าห์เป็นพ่อตาเจ้ากองทัพอะไรมาตอนนี้
อะไรที่พ่อกลัวใครไม่รู้เลยเหรอตำแหน่งอะ
พ่อตาเจ้าพ่อตาเจ้า
นี่แสดงว่า สมิงพ่อมอนยังไม่หายแค้นพระทัย
เพคะ
เหตุการณ์ผ่านไปตั้ง20 ปีแล้วแต่ไม่เป็นไร พี่ และลูก จะยกกองทัพ มุ่งหน้าไปประจันกับสมิงพ่อมอนนับบัดนี้
เสด็จพี่เพคะ ขอให้เสด็จพี่กลับมาพร้อมด้วยไพวัน ด้วยความปลอดภัย
ฝาก
ไปลูกลั่นทม
อยู่กับ
เดี๋ยวอยู่กับ
องค์หญิง
อยู่กับ
เราพวกพระกาไปลูกเข้าพระตำหนัก
ไอ้อนันตชัย นับวัน ยิ่งเนิ่นนานกูยิ่งเกลียดขี้หน้ามึงมากขึ้น
ว่าไปแล้ว นี่ท่านก็ตายยากจริงๆ คอยตามลาวีแล้วไม่เลิกลาที่มาในวันนี้ต้องการจุดประสงค์อะไรอีกล่ะ
อนันตชัย ที่กูมา กูก็ยกทัพมา แต่ทว่ามาครั้งนี้ กูไม่ได้มาสู้เอง
ไม่ได้มาสู้เอง
ใช่
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะถ้าว่าสู้เองก็คงจะไม่มีแรงที่จะสู้เพราะว่ามันก็แก่หนังเหนียวแล้วยังไงล่ะ
มึงกับกูก็ไม่ต่างกันหรอก กูมีแม่ทัพของกูมาแต่ทว่า
มีแม่ทัพ
แม่ทัพของกู ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ทำไมอ่ะแม่ทัพของท่านเป็นสุนัขหรือยังไง
ปากดีนะมึง แม่ทัพของกูเป็นผู้หญิงเว้ย
<laughs> พูดไปแล้วก็น่าขำ แม่ทัพผู้หญิง หรือจะมาสู้แม่ทัพของเรา ซึ่งเป็นแม่ทัพผู้ชายก็ได้ถ้าแน่จริงงั้นเอาแม่ทัพของท่านมาทับกับแม่ทัพของเราเลยไหมล่ะ
ก็น่าสนดีอนันตชัย
เสด็จพี่ กล่าวอะไรเยี่ยงนี้ล่ะเพคะน้องเป็นหญิงนะนี่กลางสมรภูมิรบ รับคำท้าแบบนี้ไม่คู่ควรเลยนะเพคะเสด็จพี่
ไม่เป็นไรหรอก
นี่ท่านคชกิจ
ยังไงก็
จัดการแทนเราด้วย
พระเจ้าค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ฆ่ามันทิ้งไปเลย
เจ้าจะไปกลัวทำไมล่ะฆ่ามันเลย
ข้านามเหมยมณี
คนนี้หรือที่เป็นแม่ทัพ
เป็นพระคณิษฐา ของเสด็จพี่สมิงพ่อมอและสมิงทองมอน ผู้ใด คือแม่ทัพแห่งเมืองท่านกันเล่า
ในเมื่อ ส่งมาอย่างนี้ กล้าวกระหม่อมพ่อตาเจ้าเห็นไหม ถ้าอยากจะสู้ เดี๋ยวเจอกับพ่อทัพอย่างแน่นอนรับรองว่าแม่ทัพโดนพ่อทัพอย่างแน่ เชิญพระเจ้า
เจ้าอย่าไปกลัว
ดีมาก
เสด็จพี่น้องจะเสียหายไหมพี่คะ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
อย่าให้เสียเชิงชายนะลูกพ่อ
อ๋อ นี่นะหรือแม่ทัพฝั่งนั้น เป็นผู้หญิงซะด้วย อยากจะรู้เหลือเกิน ว่าฝีมือเนี่ยจะดีแค่ไหน เธอเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ควรที่จะมาจับดาบหรอก อยากจะสู้นักหรือไง
ก็ไม่รู้สิ ที่นี่คือกลางสมรภูมิรบ หาใช่สนามเด็กเล่นไม่ ถ้าหากมาดแม้นว่าข้าไม่มา เพื่อต้องการล้างแค้นให้แผ่นดินเมืองมอญแล้วข้าจะมาวิ่งเล่นหรือไงเล่า
แหมเก่งจริงๆนะแม่หญิง
ข้ามเลยข้ามเลย
นี่ ถ้าหากอยากจะสู้นะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะแทงให้ยับเลย
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน รูปร่างป้อมๆแบบเนี้ย คารมคมปากจะสู้ปลายมีดได้หรือเปล่า
แทงเลยลูก แทงให้มิดด้ำ
สู้เขา
น้องอย่าไปกลัวมันฆ่ามัน
ลูกเขย
ไม่อยากจะสู้
ทิ้งซะ
ไม่ต้องกลัวไปคะเสด็จพี่
มาเจอยอดหญิง ช่างสวย จริงๆจากใจ
เดี๋ยว อย่าสิเราต้องเข้มแข็งไว้
เสด็จพี่หม่อมฉันเนี่ยแพ้คำว่าสวยใครบอกสวยที่ไรต้องอายทุกทีเลย
ชนะแน่นอน
อย่าไปอย่างนั้นสิ
อย่าอายอย่าอาย ฆ่ามัน
สุดจะ
สู้เพคะ
มันเป็นศัตรู
หลีกเลี่ยงไม่ขอเลียงลาย ก็อยากมีชัย ชูชัน อยากจะสู้นักใช่ไหม
ทำไม นี่ยังไม่ทันปะดาบอ่อนระทวยขนาดเนี้ยลักษณะตายแน่ๆ
นั่นเลยดีมาก
บอกแล้ว
ดีมากน้องหญิงดีมาก
เราเปรียบ กับพ่อทัพมด เธอเปรียบเหมือนหยด น้ำตาล
ตายแล้ว
เป็นไงล่ะ
ตายแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อย่าไปยอมอย่า
อยากจะ
ไม่ได้
ไปยอม
สู้มากใช่ไหม
อยู่แล้ว
อย่าไปยอม
แค่นี้ก็เสร็จ สู้มันน้อง
สู้มันคืนน้องหญิง
พอได้ ฟังคำเจรจา มาอุปมา เราเป็นมด แต่เราไม่ใช่ น้ำตาลสด และไม่ใช่หยดน้ำหวาน
จริงหรือเปล่า
ว่าเรานี่หรือ คือน้ำกรด ถ้าหากพ่อมด ต้องการ
ไม่
ว่าลูกเขาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ดูถูก สุดยอดน้องพี่
ดูถูกดูถูกดูถูก
จัดการมันเลย
ไม่ต้องห่วงไหมคะเสด็จพี่
ระวังตัวด้วยลูกเขยลูกเขย
ฆ่ามันเลยน้องพี่
ช่างห้าวนักหญิงเมืองนี้
พ่อไม่กลัว
เข้ามา
ระวังตัวด้วยลูก
ระวังตัวด้วยนะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
น้องระวัง
โอ้โห สุดยอดเลยน้องพี่สุดยอด
สู้เขาลูกพ่อเขา
สุดยอดเลย
สู้เขาเดี๋ยว
นั่นแหละ
โห
ตามมา
ตามสิ
ตามสิเอาเลย
มึงเข้ามาอีกแก
ฆ่ามันให้ตาย
พาข้ามาทำไม เมื่อกี้กำลังจะรู้อยู่แล้วว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
อยากจะสู้ก็สู้สิ ฉันไม่อยากสู้อยู่แล้ว
หมายความว่าอย่างไร
เปลี่ยนจากศึกรบมาเป็นศึกรักกันดีกว่า
เจ้าชู้ไม่เบาแล้วเนี่ย
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่ คอยพูดจาพาทีขวัญหรือดี จันทราโอ้ดวงสมรพี่ขอวอนจากใจใฝ่หา โปรดจงเมตตาน้องอย่ากดเครื่องพี่เรื่องใด มอบรัก ภักดีให้ ขอฝากหัวใจมอบไว้ในสวงดวงฤดี น้องจะแข้งแนงนายโปรดจงเห็นใจ พี่นี้พี่ขอพร้อมยอมสมัครเป็นคู่รักแต่คนด
ตีราบสิ้นดินฟ้า ข้าขอวอนขอ อยู่คู่บวรบังอ่อนพี่ ไม่จางห่างรัก จากคนดี ขอเพียงให้พี่ได้สมปรารถนา
จะอยู่เคียงน้องประคองสวัสด
มีแรมมีราชไม่ห่างสักครา
แม้ลมไม่ให้กล้ำกายตัวเจ้า จะเด็ดจะเฝ้า ดังดวงชีวา ใครรักน้องพี่ เห็นที่ต้องฆ่า
เพียงพี่ อย่ามาทำให้ช้ำใจ เขาว่าคำพูดของผู้ชายอะ เป็นคารมคมปาก ไม่มณีกลัวเหลือเกินความรักของเราเกิดขึ้นแค่ในสนามรบ กลัวจุดจบ ก็จะจบในสนามรบเช่นกัน
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันรักเธอด้วยใจจริง
ให้จริงอย่างที่พูดเถิด
จะอยู่เคียงน้องประคองสวาท ไม่แหลมนิลาด ไม่ขาดศรัทธา แม้ลมไม่ให้กล้ำกายตัวเจ้า จะเด็ดจะเฝ้า ดังดวงชีวา ใครรักน้องพี่ เห็นที่ต้องฆ่า
เพียงพี่ อย่ามาทำให้ช้ำใจ
เหมยมณี ฟังฉันให้ดี ฉันไพวัน รักเหมยมณี
ช้าก่อน เฮ้ย นี่ไพวัน
ทำอะไรกัน
กำลังจะทำอะไรเนี่ยฆ่าศัตรูให้ตาย
สู้สิน้องพี่
ฆ่ามัน
สู้ไหมฮะ
ระวังตัวด้วยลูก ฆ่ามันให้ตาย
ระวังน้องพี่
มา ไปด้วย
เก่งอะมันเก่งนะ
มึงอย่าห้ามกู ไปคุยห้าม
เฮ้ย ขอบใจเจ้ามากพ่อหนุ่มน้อย นี่ ถ้าไม่ได้ พ่อหนุ่มคนนี้มาช่วยลุงเอาไว้ ป่านชะนี้ฉันเองก็คงจะต้องตายด้วยเงื้อมือของสมิงพ่อมอน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลุงขอตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ เข้าไปอยู่ภายในเมืองกับลุงเป็นทหาร ไปกับลุงได้ไหม
เห็นทีผมคงไปไม่ได้หรอกครับ
ใช่
ทำไมถึงไปไม่ได้
เสด็จพ่อ
ไปเถอะไปอยู่กับลุง
เสด็จพ่อ
ไปไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
เอา
คิดว่าใคร
นี่ไพวัน เจ้ารู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นเหรอลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะคนนี้ไม่ใช่คนอื่นไกลพระเจ้าค่ะเป็นเพื่อนเกล้ากระหม่อม
เป็นเพื่อนกัน
เรียนที่เดียวกันนะพระเจ้าค่ะ
ก็จำได้เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย ในเมื่อเจ้าทั้งสองเป็นเพื่อนของกัน พ่อเนี่ย ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มคนนี้ช่วยพ่อเอาไว้ป่านชนิดชีวิตพ่อก็คงม้วยไปแล้ว เอาอย่างนี้พ่อต้องการอยากจะให้พ่อหนุ่มคนนี้เข้าไปอยู่ภายในเมือง ลูกช่วยเป็นธุระเกลี้ยกล่อมเขาได้ไหมลูก
เสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวเกล้ากระหม่อมจะคุยกับเพื่อนเองพระเจ้าค่ะ
แล้วเรื่องรางวัลเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้เองนะลูก แล้วเจอกันนะ
ผมเอารางวัลที่หนึ่งนะพ่อ
เป็นยังไงบ้างวะ
ได้
องค์ราชบุตร
สบายดีหรือเปล่า
ไม่ได้เจอกันซะนาน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ้า หน้าตาคุ้นๆ
ผมไปทำศัลยกรรมมา
ไปทำศัลยกรรมมา
จ้า
แหมดูหน้าไม่เด็กเลย
ถ้า
นี่ทานทิพย์ขอบใจมากนะที่ช่วยชีวิตพ่อของฉันเอาไว้
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะเก้าของฉันเห็นคนเดือดร้อนข้ากระหม่อมก็เข้าช่วยเป็นธรรมดาพระเจ้าค่ะ
ใช่
ว่าแต่ว่าฐานทิพย์ วันนั้นน่ะ ทำไมรีบร้อนจังเลย เอางี้ดีกว่า เข้าไปในเมืองกับฉันหรือเปล่า
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะเก้าหม่อมฉันเนี่ย ก็หนีมาจากเมือง เก้าหม่อมฉันเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะกลับไปสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นบัญชาของพระองค์ท่าน เกล้าหม่อมฉัน ไม่รู้ว่าจะขัดได้หรือเปล่า
ไอ้เรานี่ก็ไม่อยากขัดใจหรอกนะ คือว่าอย่างนี้ ฉันเนี่ยมีพระคู่มั่นอยู่คนหนึ่ง อยากจะแนะนำให้รู้จัก พระคู่มั่นของฉันนี่สวยมากอีกไม่นานแล้วก็คงจะอภิเษกสมรสแล้ว
นี่พระองค์ท่าน มีพระคู่มั่นเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
ข้าวกระหม่อมก็เหมือนกัน ข้าวกระหม่อมก็มีคนรักแล้วเช่นเดียวกัน
นี่ก็มีคนรักเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้ว
เนี่ย
คู่มั่นของพระองค์จะสวยเท่าแฟนของ เจ้าทานทิพย์หรือเปล่า
ฉันว่าคู่มั่นฉันเนี่ย ต้องสวยที่สุดอยู่แล้ว
ข้าวกระหม่อมว่าไม่จริงพระเจ้าค่ะ คนรักของข้าหม่อมฉันเนี่ยสวยที่สุด
ใช่
สวยกว่าคู่มั่นของพระองค์ท่านอีก
ทานทิพย์ ไม่เห็นกับตานะไม่รู้หรอกฉันเนี่ยอยากจะอวดพระคู่มั่นของฉันพระคู่มั่นของฉันนี่สวยที่สุดแล้ว
ข้าวกระหม่อมก็จัดปฏิภาครักนางคนเดียวข้าวกระหม่อมเนี่ยว่า แฟนของข้าวหม่อมฉันเนี่ยสวยที่สุดแล้ว
ดีแล้วแหละเป็นคนจริงใจก็ดีอยู่แล้ว
สวยสวย
เข้าไปในเมืองกับฉันนะฉันจะอวดพระคู่มั่น
สวยสู้ยายผมได้ไหมครับ
ยายแกเป็นยังไงล่ะยายแกนะ
ยายไอสะอาดนะก้าวสบอยยายอัน
ยายแกนี่90แล้วยังจะ
รับรองว่าคนในเมืองเนี่ยไปในครั้งนี้ จะไม่มีคนใจร้ายหรอก
ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่าน ต้องการเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวข้าหม่อมฉันจะตามไปพระเจ้าค่ะ
งั้นก็เร่งตามไปนะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
จ้า เต็บตะโมอ้อยโตติดหอยอัน ยิ้มด่าอันลุยสลายอันไรสดาย
ฉันก็ไม่อยากเข้าเมืองสักเท่าไหร่หรอกแต่พระองค์ท่านเนี่ยต้องการเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะเข้าไปดูให้รู้กับตาว่าจะสวยจริงหรือเปล่าไปกันเถอะ
ใช่ จะดูหน้าพระคู่มั่นของราชวงศ์
ระทมระทวย
เพคะ
อยู่ในเมืองหลวงมีความสุขดีหรือเปล่าลูก
โอ้มีความสุขสบายดีนะ
หม่อมฉันมีความสุขดีเพคะ
มีความสุขดีตอนนี้
คะ
องค์อนันตชัยพร้อมด้วยพ่อของเจ้าพญาคชกิจกรีธากองทัพออกไปไม่นานก็คงจะกลับ อยู่ในเมืองกับเสด็จแม่ทำตัวให้สบายนะลูกนะ
โอ้ยยิ้มมาหน้าขนาดนี้สงสัยจะชนะเพคะ
เสด็จพี่
ชนะลูกชนะชนะ
ชนะเหรอพ่อ
ชนะลูก
นี่น้อง รู้หรือเปล่า ว่าตอนที่พี่ไปสู้รบนั้นพี่ได้พ่ายแพ้แก่สมิงพ่อมอน
เสด็จพี่พ่ายแพ้ และเมื่อเสด็จพี่พ่ายแพ้ ทำไมเพคะเสด็จพี่ถึงได้มีชีวิตกลับมาหาหม่อมฉันพงพกา
แต่บุญของพี่ยังมี ได้ไปพบกับ บุรุษใจดีคนหนึ่งเข้าช่วยเหลือพี่ไว้พี่จึงมีชีวิตรอดกลับมาได้ยังไงล่ะน้อง
มีบุรุษช่วยเหลือเสด็จพี่
ใช่
เด็กคนนั้น ต้องมีบุญญาบารมี สูงมากถึงเข้ามาช่วยชีวิตของพระองค์ท่านได้
ใช่แล้ว
และเสด็จพี่น่ะได้นำเข้ามาหรือเปล่าเพคะ
ตอนนี้พี่ได้ให้พระราชรถของเราเกลี้ยกล่อมให้เขาเข้ามาภายในเมืองอยู่จ้า
จริงๆเหรอเพคะ
จริงๆจ้าน้อง
จะได้ทูลมันเน็ตบรรนานให้กับเด็กหนุ่มผู้นั้นนะเพคะ
ดีมากเลยจ้า
ทานทิพย์
พระเจ้าค่ะ
เราดีใจนะ ที่ทานทิพย์ได้เดินทางมากับเราได้ เดี๋ยวรอที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะให้คนออกมารับ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ឆាប់តោឆាប់ងនៅល្អឃ្លានទៀតហើយ
อ้าวไพวันลูกพ่อ
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
นี่กลับมาถึงพระราชวังแล้ว
เจริญสุขเถอะลูก
ถวายบังคมเสด็จแม่ด้วยเจ้าค่ะ
ว่าแต่ว่า สิ่งที่พ่อสั่งให้เจ้าไปทำสำเร็จดีหรือเปล่าลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันแล้ว ก็ต้องสำเร็จสิพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูก พญาโคจกิจ
รับด้วยเกล้าไหมอ่ะ
ถ้าเช่นนั้น ออกไปตามพ่อหนุ่มคนนั้นเข้ามาขึ้นเฝ้าเรา
พระเจ้าค่ะ
โอเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมลูก
คือว่า ทานทิพย์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนของเก้าหม่อมฉัน คนที่หม่อมฉันอยากจะให้ออกไปต้อนรับอะ ไม่ใช่ทางโคสกิจดอก คือว่าเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
แล้วจะเอาใครออกไปต้อนรับเหรอลูก
แต่หม่อมฉันเนี่ย มีคู่มั่นทั้งที ก็อยากจะอวดเพื่อนว่าคู่มั่นของเกากระหม่อมเนี่ยสวยขนาดไหน
โอ้
สวย
ให้ลั่นทมออกไปต้อนรับด้วยพระเจ้าค่ะ
แม่อยากจะโชว์ก็ไม่บอก
ก็ได้ ในเมื่อเป็นความประสงค์ของลูกพ่อก็ตามใจเจ้า
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
เอายังไงเอากันลูก
ลั่นทม
เพคะ
ตอนนี้เจ้าจะเป็นถึงพ่อคู่มั่นของเสด็จพี่ไพวันแล้วออกไปต้อนรับทหารใหม่หน่อยนะลูกนะ
ได้เลยเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะออกไปต้อนรับให้นะเพคะ
ลูกสวยก็อย่างนี้แหละติดพ่อติดพ่อ
เขาเป็นใครกันนะ ขอโทษนะคะคุณ เป็นทะ
ท่านทม
พี่ฐานทิพย์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่